สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวมัลลิกา ศรีนคร ขอกู้เงินจำนวน 1,000 บาท ทราบดีว่าดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนด ยินยอมที่จ่ายดอกเบี้ยและเงินต้นตามที่ตกลงกันไว้ กรณีจ่ายไม่ตรงสองรอบ ยินยอมให้ทักหาคนรอบตัวและครอบครัว เผยแพร่และลงโซเชียลมีเดียได้ตามที่ตกลงกันไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวมัลลิกา ศรีนคร ขอกู้เงินจำนวน 1,000 บาท ทราบดีว่าดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนด ยินยอมที่จ่ายดอกเบี้ยและเงินต้นตามที่ตกลงกันไว้ กรณีจ่ายไม่ตรงสองรอบ ยินยอมให้ทักหาคนรอบตัวและครอบครัว เผยแพร่และลงโซเชียลมีเดียได้ตามที่ตกลงกันไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวมัลลิกา ศรีนคร ขอกู้เงินจำนวน 1,000 บาท ทราบดีว่าดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนด ยินยอมที่จ่ายดอกเบี้ยและเงินต้นตามที่ตกลงกันไว้ กรณีจ่ายไม่ตรงสองรอบ ยินยอมให้ทักหาคนรอบตัวและครอบครัว เผยแพร่และลงโซเชียลมีเดียได้ตามที่ตกลงกันไว้ค่ะ